สวัสดีตอนเช้านะครับ ทุกคนเช้าสายๆหลังจากที่ผมลงคลิปในนาข้าวไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ จะมา ลงกับ โคของผมนะครับ หรือว่างัวผมเลี้ยงงัว3ตัวนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อเอาขี้มันนะครับนี่ครับ กำไร น้อยมากเลยนะครับพูดตามตรงครับเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวถ้าเลี้ยงผอมนี่ไม่ได้กำไรครับอ้วนอย่างเดียวนะครับการเลี้ยงงัวต้องอ้วนขุนให้มันนะครับหลังจากที่ผม ไปตัดหญ้ามานี่คือหญ้าที่ผมตัดมานี่ครับ บนล้อนี่ครับเต็มล้อนะครับ นี่ครับ ตัดมาแล้วก็มาให้งัวกินนะครับนี่ครับ เลี้ยงเพื่อเอาขี้งัวนะครับ แล้วผมก็กวาด เศษหญ้ามากองไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับมากองไว้ตรงนี้ นี่ครับเอาไว้ ทำปุ๋ยหมักนะครับนี่ครับ เศษหญ้า นี่คืองัวผมนะครับ3ตัว ครับ3ตัวก็โอ้เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ กินเยอะนะครับใครจะเลี้ยงงัวคิดดีๆนะครับไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ เดี๋ยวที่ผมเลี้ยงนี่ก็ อยากได้ขี้งัวนะครับมาใส่ในนาข้าวของผมนี่ครับนี่คือ นี่ครับนาข้าว นี่ครับคือเศษหญ้าที่ผมเอามาใส่เมื่อวานนี้เอาไว้ตรงนี้ครับเผื่อฝนตก น้ำก็จะไหลลงไปในนาข้าว ก็จะได้ปุ๋ย อินทรีย์ นะครับนี่คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราทำเองได้ครับไม่ต้องไปซื้อให้สิ้นเปลืองเงินนะครับทุกคน ข้าวงามนะครับ ข้าวงามเพราะขี้งัวนะครับ นี่ครับ กอข้าวผมกอใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับพามาดูกอข้าวดูทุกวันนะครับลงทุกวัน นี่ใหญ่จริงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่กอใหญ่ๆนี่ครับแต่กอดีด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับแต่กอ นี่ครับ สูตรปุ๋ยของผมก็คือ ปุ๋ยยูเรียนะครับ นี่ครับกับปุ๋ยแตกสูตรแตกกอแล้วก็ขี้งัวนะครับใส่นี่ครับ จะเขียวนานเป็นเดือนนะครับเขียวตลอดนะครับถ้ามีปุ๋ยขี้งัว นี่เห็นไหมครับ นี่ครับก็เขียวแบบนี้นะครับได้3อาทิตย์แล้วนะครับข้าวผมนี่ครับ นี่ครับแตกกอนะครับ กอใหญ่นี่ ข้าวแบบนี้ก็คือข้าวที่สมบูรณ์นะครับ ข้าวที่ ได้กินปุ๋ยธรรมชาติคือปุ๋ยอินทรีย์นะครับขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ส่วนต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆนี่ก็กำลังจะแตกก่อนครับอยากมันต้นใหญ่ก็ ปุ๋ยขี้งัวมากองไว้นะครับกองไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะกระจายไปน้ำหนักนะครับ หรือว่า เอาปุ๋ยมาใส่นะครับถ้ามันจืดนะครับสีเหลืองเปลี่ยนสี ค่อย มาใส่อีกนะครับตอนนี้ยังเขียวอยู่นะครับปล่อยคงที่ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับ นี่แหละครับ คือการเลี้ยงงัว ได้ขี้งัวเศษหญ้านะครับ กวาดครับ นี่ครับเมื่อวานนี้ผมก็กวาดทำความสะอาด นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ